อันนี้ขึ้นไล่ออกไปเลยจ้ะพี่น้อง และรอบสองแล้ว อันรอบสุดท้าย ไล่เปิดเฮาเปิดประตูตัวนี้ เปิดประตูตัวนี้ ประตูระบบไฮดรอลิกเด้อพี่น้อง แล้วไปเปิดบ่ นี่ พี่น้อง ระบบประตูไฮดรอลิก จ้า ไอ้ เพิ่นก็สิเข้าไปจั่งซี้ล่ะ ว้าว้า เออ เพิ่นเพิ่นย่างเข้าไปแล้วมันก็เข้าไปในซองปั๊บเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวหนองคายเนาะ อ่าปั๊บมันมันสิกลายเป็นโตเป็นโตเนาะนี่จ้ะ มันก็สิง้างไปจั่งซี้เพิ่นจะช่องมันสิเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาเพิ่นอวยหัวเขามันก็สิดันเข้าดอกจ้ะก็สิดันเปิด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 ตามลำดับขั้นมาแม่มาแม่ รอบสุดท้ายแล้วไป ไปไปไป <laughs> หืม ยืนเขี้ยวเอียงอยู่ติหั่น ถ้าว่าอันถ้าแกว่าตัวใดอันจ่อยก็อย่ามันว่าแต่มันยืนเขี้ยวเอียงว่าซั่นเพิ่นว่า คันบ่เขี้ยวเอียงมัน บ่ดีว่าซั่น แสดงว่ามันกินหญ้ามันอมนี่เข้ามาแล้วมันเขี้ยวเอียงนะพี่น้อง ไปไหมลูกไปไหม เบอร์หกร้อย อ่างัวอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ บึดหนึ่งเห็นสี่ห้ามื้อจ่อย สี่ห้ามื้อเห็นอ้วนสาวหนองคายก็บ่เข้าใจบางเทื่อสาวหนองคายให้อาหารตอนสี่โมงแลงกับตอนเช้านะจ๊ะ นี่ไปลูกไปไป เออ โอ้ยนี่ให้แล้วบัดนี้เห็นจ่อยๆจังซี้เนาะพี่น้อง เบิ่งสิสี่ห้ามื้อจนได้จ่มว่าโอ้ยมันเหลือโตดงัวแท้เนาะ รีดเอานมเพิ่นเนาะพี่น้องรีดเอานมงัวเพิ่นเนาะ อย่าเอาน้ำนมเพิ่น เกลี่ยอาหารแล้วก็เหลือโตนได้มันโอ้ยนอนนมมันหลายเนาะมันค่อยจ่อย เออ อ่าบัดนี้หั่น เบิ่งเห็นนั่นอีกสี่ห้ามื้อมาหั่น สวงเต็ม อันนี้เต็ม ตะเลาะตะแหละอยู่พี่น้อง เอออีกบ่โดนจักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์มาจ่อยอีก สี่ห้ามื้ออ้วนอีก โอ้ สาวหนองคายว่าอ้วนเร็วจ่อยเร็วงัวนี่ ตามที่สาวหนองคายเลี้ยงเพิ่นอยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าช่วงใดที่ว่าเห็นนั่น เอาเห็นเพิ่นจ่อยๆนี่ สาวหนองคายก็สิอัดดอกจ้ะ ปกปกตินี่จะให้เพิ่นคนโตละโลแม่นบ่พี่น้อง ตัวใดจ่อยสาวหนองคายอั่นอั่นตัวใดมันจ่อย ช่วงบกๆสาวหนองคายก็สิให้เพิ่นสอง มื้อละตัวละสอง แต่ว่าบ่ได้ให้ทุกตัวเด้พี่น้อง ถ้าถ้าให้ทุกตัวตัวใดที่เพิ่นนมหลายอยู่แล้วให้เพิ่นนี่ เพิ่นเอาบ่หมดนมเสียจ้ะ เนาะ นมเสียเราก็ต้องเบิ่งคือว่าน่ะ แต่กี้สาวหนองคายก็บ่เข้าใจดอกจ้ะ เนาะ แต่ก่อนนั้นเจ้าของ เฮ็ดแต่ตามคำสั่งเฒ่าแก่เนาะลูกชายเฒ่าแก่เพิ่นพามาพี่น้อง เพิ่นโอ้เพิ่นพาเฮ็ด อ่าเพิ่นบ่ได้มานั่นเฮ็ดนะรีดนำเราดอกแต่เวลาให้อาหารนี่เพิ่นสิเป็นเขียน เพิ่นสิเขียนเลยเด้พี่น้องเขียนตัวนั้นกินอาหาร C ตัวนั้นกินอาหาร A อันกินกินบ่กินหลายพี่น้องกิน ให้ตัวละสองขีดสามขีด เอ่อเฮ็ดตามเขาเฮ็ดผิดก็บ่ได้โวยวายบักใหญ่ลูกชายเฒ่าแก่เนาะอืมเว้าแล้วก็นะแต่เดี๋ยวนี้หั้น บ่มีนมเสียเด้อพี่น้องสาวหนองคายเฮ็ดอยู่กับตากล้องตามที่ว่าลูกชายเราบ่มาวุ่นวายอยู่เดี๋ยวนี้ อ่า ไอ้สาวหนองคายกับตากล้องนี่กับแฟนนี่เฮ็ดจัดการระบบของเจ้าของเบิ่งเองบ่ เฮ็ดเองเจ้าของเลยนะจ๊ะดูแลของเจ้าของเลย อ่าเฮาว่างัวตัวใดมันนมน้อยงัวตัวใดมันจ่อยเฮาเฮ็ดเองเลยจ้ะ อ่าบ่ได้เฮ็ดตามคำสั่งของอั่นลูกเฒ่าแก่คือแต่กี้เนาะ บ่มีนมเสียเด้อพี่น้อง เออ คันสมมุติว่าเฮายามเฮามาเอาจั่งซี้เนาะเฮายามเฮามารีดมันนี่ตัวใดเอานมยากแหน่เฮาก็จำไว้ เวลาเฮาไปให้อาหารเฮาก็ หลีกเลี่ยงอาหาร A โอ้หลีกเลี่ยงอาหารนั่น C อาหาร A ก็ลดจั่งซี้แหมพี่น้อง กินอาหาร C บ่ได้กินซุโตเด้จ้ะกินแต่ช่วงไอ้งัวงัวแม่ลูกอ่อน บำรุงบำรุงเพิ่นเนาะ อ่า ตากล้องเช็ดเองจ้ะ สาวหนองคายไทย จับกล้องอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ยากนำเลาดอกจ้ะ เราบ่ได้ยากนำ เมีย เราเฮ็ดเองโลด <laughs> สาวน้องว่าคันสาวหนองคายว่าคันเก่งปานนี้คือบ่เฮ็ดผู้เดียวโลดบ้าว่าซั่นเพิ่นว่าเฮ็ดผู้เดียวซิได้เพิ่นจ้างสองคนก็มาเฮ็ดสองคน <laughs> ส่ำมาเฮ็ดผู้เดียวนะพี่น้องเนาะ <laughs> หนักหนาของเราเอาเราเฮ็ด <laughs> ซอยกันล่ะจ้ะพี่น้องหม้องใดมันสิเร็วเนาะ นี่แหละจ้ะเพิ่นเสร็จแล้วแล้วเพิ่นก็ใส่ สาวหนองคายก็มาใส่ซอย นี่จ้ะ สาวน้องบ่มีนมเสียเลยเด้อพี่น้อง อ่า ตั้งแต่กี้โอ้ยเมื่อยเนาะ เดี๋ยวสาวหนองคายจะให้เบิ่ง นมตัวใดปานนั้นยาก แต่ก่อนนั้นลูกเฒ่าแก่เนาะ พากันบีบนวดเอาว่าซั่น เอาจนมันยุบมันช่อยมันเหี่ยวพุ่นจ้ะ วันนี้หั่นคาบใดเอาบ่หมด คาบรุ่นมาเสียซ้ำนี่ นี่ตะกี้ไอ้นี่นี่ ทางนี่รีดนมนี่สำหรับนมเสียนี่พี่น้อง แต่ก่อนมีสามสี่ถังออกมาหมดเลยเด้อจ้ะ เอาออกมาหมดเพราะว่านมงัวเสียหลาย แต่ได้นมงัวบ่เสียแล้วก็นมหลายอีกต่างหากเด้จ้ะ นมได้หลายเด้พี่น้อง นมหลาย ได้นมหลายมีเกือบสามพันนะวะ เกือบสันสามพันเฒ่าแก่ว่าเอา คือได้นมหลายแท้ว่าซั่น อันง่วงก็คือจังหน่อยอยู่ละว่าปกติมันหกสิบหกสิบกว่าเนาะพี่น้องอันนี้ห้าสิบกว่าก็ได้หลายหกสิบกว่าก็ได้ตามหกสิบกว่าเนาะพี่น้องเราว่านมได้หลายเด้เพิ่นว่าเว้ากับอัน อ้ายเนาะเราว่าแดงเดี๋ยวนี้นมได้หลายแล้วว่า นมได้หลายตัวนมบ่มีนมไปรีดถิ่มเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนนมรีดถิ่มน่ะหกสิบตัวนี่รีดถิ่มเจ็ดแปดตัวสิบตัวก็มีสิบสองตัวก็มี แต่นี่บ่ได้รีดถิ่มแม่พี่น้องรีดเอาไปเอาไปส่งบริษัทหมดแม่จ้ะมันก็ได้เต็มๆเลยเนาะพี่น้อง อืม จ้ะเสียงดังแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงานไปพร้อมเนาะสาวหนองคายก็อยากให้เห็นการทำงานที่ว่าสาวหนองคายอธิบายเว้าไปพร้อมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปสาวหนองคายกับตากล้องเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจด้วยดีตลอดมาสวัสดีค่ะ